สวัสดีครับ อันนี้มาถึงวิดีโอที่ สี่ นะครับ อ่า เข้าเรื่องกันเลย หลังจากคราวที่แล้วเราเรียนวิดีโอที่ สาม จะเป็นเรื่องของการฝึกเกากีตาร์นะครับ แล้ว Finger Style ในส่วนของ pattern ที่ว่าเบส สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม เบส นะครับ เป็นลักษณะนี้ คราวนี้มาถึงแบบที่ สี่ นะครับ ก็การเกากีตาร์ในแบบที่ สี่ ก็จะคล้ายๆกับแบบที่ สาม แต่เป็นลักษณะกลับกัน ก็คือเบส หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เบส เบสก็จะลงห้องคอร์ดใหม่กันเลยนะครับผมยังคงเล่นในคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ อ่า อีกครั้งนะครับ เบส สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เบส อ่า ลองเล่นในคอร์ด C ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย ขอโทษครับ <laughs> เบส สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม เบส สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม เบส สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม เบส นะครับ จดไว้หรือท่องไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้มี สี่ แบบนะครับ อ่า คราวนี้ลองมาเล่นทีละคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ตาม อ่า บทที่เราเคยเรียนไปบทที่ สอง ที่พูดถึงเบสประจำคอร์ด pattern คอร์ด C นะครับ หรือว่าชุดคอร์ด C เริ่มจาก C เบสที่สาย ห้า นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น A minor เปลี่ยนเป็น D minor อ่า D minor เบสสาย สี่ ละเพลงนี้ถ้าหลายคนชอบวง Scorpion แบบว่ารูปแบบการเก่านี่ก็เป็นเพลง Holiday ไง เนี่ยครับ มาจากเนี่ยอันเดียวกันเป็นเพลง Holiday ถ้าเล่นเต็มเพลงนะครับ เต็ม intro ของเพลงก่อน ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ถึง D minor ละ คราวนี้เป็น จี เซเว่น อ่า เนี่ยนะครับก็เป็นแบบที่สี่ อ่าลองเล่นต่อกันนะครับ ผมผมจะชอบเล่นเลื่อนลอยไงมันแล้วพอมาเล่นเป็น ชุดเป็นแพทเทิร์นค้างๆไว้ทำไม่ค่อยได้นะครับเราชอบเล่นเลื่อนลอยเยอะเล่นไปเรื่อย นะครับ ก็เวลาเล่นเล่นบ่อยๆนะครับแล้วนิ้วมันจะอยู่สายไอ้ขาขากลับขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะงงบางคนไปงงขาลง สาม สอง หนึ่งบางคนก็งงหนึ่ง สอง สามก็ไม่เป็นไรเล่นบ่อยๆก็ชิน นะครับ ถ้าหนังสือ Picking นะครับหนังสือชื่อหนังสือ Picking สอนเมื่อก่อนมันก็จะเป็นเพลงนี้เหมือนกัน เพลงเพลงลักษณะนี้ผมผมก็หัดมาจากหนังสือ Picking เหมือนกัน นะครับหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าอาจจะไม่ผลิตแล้วนะครับแต่ว่าของผมมันจะเป็นหนังสือรุ่นแรกๆเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่มีขายเหมือนกันแต่ถ่ายเอกสารมาจากคนข้างบ้าน จากพี่ข้างบ้านที่สอนเราเล่นนะครับ นะครับเราเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆกีตาร์ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับอ่านะครับเดี๋ยวสุดท้ายทบทวนให้อีกที วิดีโอนี้ก็คือเบสสาม สองโอ้ยขอโทษครับเบส โอ้งงกันไปใหญ่